ล้มล้างการปกครองของใคร ใครคือผู้ปกครองเขาจะล้มล้างการปกครองได้ไงในเมื่อวันนี้เขาได้มาจากการเลือกตั้งใครจะล้มใครล้มล้างก็คือต้องล้มรัฐบาลทำรัฐประหารทำปฏิวัติ ถ้าล้มล้างการปกครองก็คือคนที่ต้องขออภัยโทษทุกครั้งหลังทำปฏิวัติเสร็จต้องขออภัยโทษจากพระเจ้าอยู่หัว
เรื่องคุณทักษิณกับเพื่อไทยที่ถูกยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าล้มล้างการปกครอง
ไร้สาระมันเป็นเรื่องการหาเรื่องคุณมาจากไหนคุณทำเพื่ออะไรทำเพื่อใครหน้าตามันฟ้องอยู่แล้วพฤติกรรมมันบอกอยู่แล้วนะว่าอะไรเป็นอะไรจะเอาทักษิณจะล้มล้างการปกครองของทักษิณถ้าเราดูว่าเขาอยู่ตรงข้ามก้าวไกลซึ่งจะแก้1-2แล้วเขาบอกว่าเขาไม่สามารถไปได้เพราะมีการแก้1-2ก็แปลว่าเขาอยู่ในฝั่งที่สนับสนุนสถาบันกษัตริย์เขาจะล้มล้างการปกครองได้ไงในเมื่อวันนี้เขาได้มาจากการเลือกตั้ง ใครคือผู้ปกครองสภาครับพระมหากษัตริย์เป็นประมุขล้มล้างการปกครองคืออะไร คือการทำลายระบบรัฐบาลวันนี้ลงก็รัฐบาลของเขาเขาจะล้มไปทำไม แล้วเรามาจากไหนก็มาจากประชาชนทั้งหมด 2-3 พรรคเลือกเข้ามาจนมีเสียงส่วนใหญ่เกินไปด้วยล้มล้างการปกครองของใคร ใครคือผู้ปกครอง ประชาชนครับเป็นผู้ปกครองผ่านการเลือกตั้งเข้าสู่การมีผู้แทนในรัฐสภา เท่านั้นพระกษัตริย์ เป็นประมุขโดยรัฐธรรมนูญ ล้มล้างการปกครองใครใครจะล้มใคร
ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ
คุณต้องระวังในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ เพราะว่าการปกครองล้มล้างก็คือต้องล้มรัฐบาลทำรัฐประหารทำปฏิวัติ ถ้าล้มล้างการปกครองก็คือคนที่ต้องขออภัยโทษทุกครั้งหลังทำปฏิวัติเสร็จต้องขออภัยโทษจากพระเจ้าอยู่หัว อันนั้นแหละล้มล้างการปกครองจนต้องขออภัย